Block Fortress 2 เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Block Fortress 2 คือเกมที่ผสมผสานระหว่างการสร้างฐาน การป้องกันหอคอย และการเล่นเกม FPS TPS ได้อย่างลงตัวโดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทั้งสถาปนิกที่ออกแบบ และสร้างฐานทัพสุดอลังการด้วยบล็อกมากกว่า 200 แบบ ผู้บัญชาการที่ต้องวางกลยุทธ์ในการจัดทัพทหารและหุ่นยนต์ ผู้เชี่ยวชาญเพื่อปกป้องฐานจากศัตรูที่ยิ่งใหญ่ และนักรบที่ต้องออกไปต่อสู้ในสนามรบจริง พร้อมทั้งใช้ทักษะและอาวุธต่างๆ เช่นปืนกล ปืนไรเฟิลพลาสมา เจ็ตแพ็ค และเครื่องยิงจรวดเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่ไม่ยอมแพ้รวมถึงภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในสภ หาแวดล้อมที่อันตรายทั้งกลางวันและกลางคืน สภาพอากาศรุนแรง และสัตว์ประหลาดต่างดาวที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะที่คุณต้องเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและอุปสรรคมากมายผ่านโหมดเกมที่หลากหลายเช่นแซนด์บ็อกซ์ ภารกิจ และเอาชีวิตรอดพร้อมทั้งมีระบบการสร้างและแชร์ด่านให้ผู้เล่นคนอื่นๆมาลองเล่น ทดสอบฝีมือใน 10 ไบโอมดาวเคราะห์ที่แตกต่างกัน ซึ่งแต่ละแห่งก็มีความอันตรายและความท้าทายเฉพาะตัว